สวัสดีครับ วันนี้ช่องมานะชัยชาแนล นำเหรียญสิบบาทสองสี หรือที่เราเรียกกันว่าเหรียญหมุนเวียน ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง และปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันครับ เหรียญกระสาบหมุนเวียนผลิตครั้งแรกมาปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ จนถึงพศปัจจุบันครับผม สำหรับเพื่อนสมาชิกจะเห็นว่าปีสามสามไม่มี ปีสามสามนี้ทางกองกระสาบ ผลิตออกมาแค่หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ และราคาของเหรียญปีสามสามนี้เป็นเหรียญหลักแสนนะครับ ก็ขอเชิญเพื่อนสมาชิกด้วยกันสะสมเหรียญด้วยกันนะครับ สวัสดีมีความสุขครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ